Yeah.
ซื้อข้าวแกง
Yeah.
ซื้อข้าวแกง ซื้อข้าวแกง
Yeah.
ซื้อข้าวแกง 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 ซื้อข้าวแกง
แม่ใช้กูไปซื้อแกง
Yeah.
ปั่นจักรยานไปซื้อแกง ตอนเที่ยงกูกินข้าวแกง แม่ครับขอกินอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย อย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวแกง
ซื้อข้าวแกง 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 ซื้อข้าวแกง
แม่ใช้กูไปซื้อแกง ปั่นจักรยานไปซื้อแกง ตอนเที่ยงกูกินข้าวแกง แม่ครับขอกินอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย อย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวแกง
ซื้อข้าวแกง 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 ซื้อข้าวแกง
คนมันจนกินข้าวแกงไม่มีเงินพอซื้อข้าวแพง
ซื้อข้าวแกง
แม่บอกผมว่าข้าวมันแพง กินแค่ข้าวแกงก็แล้วกัน แม่สอนให้ผมต้องประหยัด และได้กินข้าวแกงแม่งทั้งวัน กวาดบ้านถูบ้านเป็นประจำ ขอแค่เบอร์เกอร์แม็กเป็นรางวัล มันไม่พอรู้ไหมอ่ะ baby มีแค่ สามสิบไม่พอนี้ บางทีก็ให้น้ำแกงไม่พอดี ขอเพิ่มได้ไหมขอโทษที สามสิบ บาทคงได้แค่นี้ แกงเราจบกันทีพอแค่นี้ อยากกินอย่างอื่นกลัวโดนตี จำใจกินเถอะนะ baby
ซื้อข้าวแกง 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 ซื้อข้าวแกง
แม่ใช้กูไปซื้อแกง
Yeah.
ปั่นจักรยานไปซื้อแกง ตอนเที่ยงกูกินข้าวแกง แม่ครับขอกินอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย อย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวแกง
ซื้อข้าวแกง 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 ซื้อข้าวแกง
แม่ใช้กูไปซื้อแกง ปั่นจักรยานไปซื้อแกง ตอนเที่ยงกูกินข้าวแกง แม่ครับขอกินอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย อย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวแกง
ซื้อข้าวแกง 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 ซื้อข้าวแกง
Pandora.
I don't know.